มาขูดเลขไม่ได้ขอเลขได้แต่เดินผ่านแล้วก็แต่เราถูกอยู่แล้วแล้วเราก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ขอแค่ว่าเราซื้อตัวไหนก็ขอให้ให้ให้ถูกแล้วกัน
อ๋อ ก็แต่ว่าไม่ได้มาขูดเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาถูอะไรอย่างงี้เนาะแต่ได้รับโชค
ไม่ได้มาขูดไม่ได้มาขูดมาไหว้มานี่เฉยๆใช่ใช่ใช่ก็ดีก็ที่แรกไม่ได้เดินช่องนี้สักทีก็ไม่เห็น
อ๋อ แต่ได้รับโชค
มานี่เฉยๆใช่ใช่ใช่ก็ดีเราไม่ได้มาขูดไม่ได้มาขอท่านใช่ใช่ใช่มาขอโชคขอลาภ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละซื้อชุดมาสวยมากเลยอยากจะเปลี่ยนแต่ไม่รู้เปลี่ยนได้ไง
อ๋อ ไม่ได้ขอว่าตัวไหนนะ แต่แค่ขอว่าให้ได้รับโชคเฉยๆ
ไม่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 อ่าใช่ใช่ใช่ขอมีโชค
นะครับ อืม เห็นไหมท่านผู้ชม แค่ขอก็ได้รับโชคนะที่นี่นะ อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดสาขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราก็มากันสองคนอีกเช่นเคยท่านผู้ชมเราก็มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมท่านรอบที่แล้วอองเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเจ็ดศูนย์แล้วก็เมศูนย์ห้าเนาะเข้า สองคนเขานะฮะเขาเพราะว่าเห็นในจุดเดียวกันแต่ส่วนผมไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะรอบวันรอบที่แล้วเนาะก็ไม่ได้เข้านะแต่มีสองคนก็คืออองกับเมนะครับ เข้าสองคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาตามอีกรอบหนึ่งฮะ
เราให้ดูชุดเก่าเลย
เราจะมาตามอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมว่าได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านในรอบต่อไปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ
เนี่ยรอบที่แล้วที่ได้มาก็
ในรอบที่แล้ว
ศูนย์สามในในนี่ครับ ยังมี
รอบที่แล้วอองได้จุดนี้ท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ยังเห็นอยู่ท่านผู้ชมในจุดนี้นะครับ เป็น
เห็นไหม
เจ็ดศูนย์เนาะ
เห็นไหม เห็นปะ
เจ็ดศูนย์ เมย์เห็นเป็นเจ็ดศูนย์ห้าอองเห็นแค่เจ็ดศูนย์ เมย์ก็เลยได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ด้วย วันนี้เรามาดูกันว่าอองกับผมจะหาเลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิตตะ จิตตัง แม่นางไม้ เทวทิตา เมตตัญจะ ปิยังมะมะ มหาราโภ มหาโภคัง มหาธนัง ปูเชมิ สาธุขอให้ได้รับโชคเด้อแม่เด้อแม่นๆตามตัวตรงเลยแม่เด้อสาธุ สาธุ ขอให้ได้รับโชคเด้อแม่ อันนี้ก็เป็นธูปเลข ไอ้ไข่นั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่าจะเป็น ธูปเลขมงคลที่เราได้จากซองธูปตรงนี้นะฮะ เราก็เลยจุดให้ท่านผู้ชมลองดูเผื่อได้รับโชคนะครับ ลองชมท่านผู้ชมหุ้ย ลองดูบนนี้เหมือนมีเลขเลยดินี่ หนึ่งเจ็ดนี่ ฮะ เป็นรอยธูปไหม้เลยท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดได้เลยนี่ เดี๋ยวดูถ้าเผื่อออกตรงนี้นะซื้อเลยนะท่านผู้ชมเนาะรอดู เอาท่านผู้ชมตอนนี้นะเราก็จะเห็นเลขที่โผล่ออกมาตอนนี้ใช่ไหม ก็จะมีนี่นะ
เลขหนึ่ง
เลขเราห้าศูนย์นี้มันออกไปแล้วเนาะ
อ่าแต่ออกมาอีกก็ได้
แต่มันจะมีตัวเล็กอยู่เห็นไหม มันจะมีตัวเล็กอยู่หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่ง
มันซ้อนกันอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่แน่ใจว่า
แต่เขาให้แค่นี้สองตัวข้างกลางนี่เจ็ดสี่ป่ะ
เออเจ็ดสี่ ก็มีหนึ่งด้วยไงนี่ไง
เออหนึ่งเจ็ดสี่
แต่เราไม่รู้ว่าอีตัวกลางปกติเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะแต่ว่ามันออกมาเป็นแบบนี้นะ ใช่ไหม
มันมันเริ่มจากเป็นเลขสี่เหรอแต่ว่าขาดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขเจ็ดหรือว่าจะเป็นเลขสี่นะตอนนี้แต่ว่าแต่ถ้าเขา ในความรู้สึกเหมือนกับห้าศูนย์มันออกไปแล้วเนาะถ้าเราจะมาจับก็เป็นหนึ่งเจ็ดสี่ก็ได้
อืม อ่าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสี่เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่แล้วก็กลับ
ใช่
ใช่ไหม
ห้าสี่ก็ได้
เออเนาะ
ศูนย์สี่ก็ได้
อืม ก็ตามนี้ท่านผู้ชมเนาะเลขทูบที่เราจุดนี่ก็คือได้เลขทูบจากตรงนี้นะครับจากตรงตรงอ่าที่เขามีทูบนี่แหละเราก็เจอเลขทูบเราก็เลยจุดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตามนี้นะ อ่าเมื่อกี้ได้เลขทูบกันแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวมาดูเลขจากขอนแม่ตะเคียนกันบ้างนะครับ อองเห็นเลขอะไร
มีสองห้ามากกว่า
สองห้า
ป้าช่วยไหม
ไหน ชัดปะ
ชาร์จอยู่นี่นี่
ตัวมันเล็กจัง
ที่ก็ลองใส่หัวใหญ่อยู่นะนี่นี่
มันเหมือนเลขสามมากกว่าป่าวะออง
มันสองห้านะ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่สองห้านะ เห็น ไม่เห็นสองห้าเลย
นี่เหรอแล้วนี่เลขสองเหรอ
อืมนี่เลขสองในข้างล่างเลขห้า
นี่เลขห้า
ไม่มาสองห้าป่ะ
อืม
มันเงาเงาสองห้า
เหมือนอยู่นะ เงาเงาดำๆท่านผู้ชมเนาะสองห้าเนี่ย เขียนได้ไหม
ไม่ต้องเขียนหรอก
สองห้าเนาะงั้นมันก็ชัดแต่แหละจริงๆมันก็ส่องชัด
ไม่ต้องเขียนหรอกเดี๋ยวจะมาให้
ส่องแล้วมันก็ดูชัดแหละท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ต้องเขียน
เนี่ยก็ลงมาแบบนี้ใช่ไหม ไปไหนแล้วล่ะออง นี่ ชัดมาก แปดเจ็ด ท่านผู้ชมตรงนี้ นะครับเลขค่อนข้างที่จะชัดก็คือเลขแปดเจ็ดนะนี่เห็นไหม อันนี้เลขแปดนะครับนี่ อันนี้เลขเจ็ดชัดไหม อืม อันนี้คือท่านผู้ชมลอง ลองดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเอาแป้งมาลงนะครับอันนี้ก็จะเห็นเลขเป็นแปดเจ็ดเนาะ อยู่นี่ไง นะครับ อันนี้เป็นเลขเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดนะครับ แต่ตัวอื่นยังไม่เห็นนะแต่คือเห็นตอนนี้เห็นแปดเจ็ดอยู่นะครับ มีใครเห็นเลขตัวไหนบ้างไหม เนาะ เดี๋ยวเราลงลองลงแป้งดู ตอนแรกที่ส่องมาตอนแรกเห็นตรงนี้นะ ตอนแรกเห็นตรงนี้นะ นี่ ที่ผมเห็นก็คือแปดเจ็ดด้วย มีตรงนี้เลขหนึ่งท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแทรกอยู่ตรงนี้เห็นไหมเลขหนึ่งเห็นไหม
ไม่ได้
เห็นไหม นี่มีเลขหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดเลย เห็นไหม
พี่ก็เห็นแปดเจ็ดหรอ
เออ นี่ไง ชัดเลย นี่ท่านผู้ชมหนึ่ง แล้วมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะหนึ่งแปดเจ็ดเลยนะ อืมถ่ายไว้ก่อนนะตรงนี้ ชัด
แต่คนโอ้โหเห็นข้างบนนู้นก็มีแปดเจ็ดอยู่นู่น
ลองเอาแป้งมาลงหน่อยดิ ตรงนี้ ที่อองก็เห็นเลขอยู่ใต้นี้เลขอะไรอองเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เห็นเลขอะไรใต้นี้ เนี่ยใต้นี้
แล้วก็ชี้ดู
อ้าว
เห็นบ้านเลขแปดเจ็ดอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ ว่า
อ้าวท่านผู้ชมนี่อองเห็นนะครับ แปด
นี่เลขแปดนี่เลขเจ็ดเลขแปดเจ็ด
แปดเจ็ดเนาะ
อ่าเห็นปะ
แล้วยังมีเลขเก้าแปดเหมือนกันนะตรงนี้ เห็นไหม
หนึ่งแปดเจ็ดเห็นปะ
เออแปดเจ็ดก็มีเก้าแปดก็มีนะ
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เขาแปดเจ็ดนี่ครับ
อันนั้นตรงที่อองชี้นะครับเป็นเลขแปดไหนเลขแปดข้างล่าง
นี่เลขแปด
อ่ะทูบ
เดี๋ยวชี้ให้ดู เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ
อืมเลขแปด
อันนี้เลขแปดมันอยู่นี่
เลขใกล้กัน เห็นหนึ่งเจ็ดขึ้นมาแล้วครับตอนนั้น
แปดเจ็ด
อ่าแปดเจ็ดแต่ท่านผู้ชมจุดนี้เนี่ยอองเห็นนะครับแปดกับเจ็ดเนาะ เฮ้ยตรงนี้เหมือนเก้าเจ็ดเลยอองนี่ หนึ่งเก้าเจ็ดดูดิ เห็นไหม
สองเลยดิ
เฮ้ยสองเจ็ดสองเหรอ
เออนี่เลขสองเลย
เฮ้ยเจ็ดสองอยู่ข้างๆอ่ะใกล้ๆเจ็ดสองเหรอ
นี่เลขสองนี่เลขนี้เลขสอง
เออ เฮ้ยใช่
สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดว่ะ
เฮ้ยเนี่ยแหละดูดิหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสองใช่ไหมตรงเนี้ย
สองแปดเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดสองวะ
เวลาอย่างนี้
ไอ้เลขแปดเหรอ
มีเลขเจ็ดอยู่นะ
อันนี้เลขแปดเจ็ด
ริมใช่ไหมครับริมนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ตรงแกสีขาวๆอะนะ
ครับ
เจ็ดอยู่นะ
เอาชี้ตรงเลขเจ็ดเลย
มีเลขเจ็ดเลขแปดแล้วเลขแปดที่จิ้มอยู่ตรงนั้นอะ
เลขแปดเลขเจ็ด
นี่เหรอ
ตรงปลายธูปอะ ตรงปลายธูปลงมาอีกนิดนึงแล้วเลขแปดป่ะ
นี่เอานี่เออเนี่ยแหละเนี่ย
นั่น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 ตรงนั้นอะตรงนั้นแหละนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
ใกล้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 ๆกัน
ขยับอีกขยับอีกหน่อยหนึ่ง
ซ้ายมือนิดนึงซ้ายมือซ้ายมืออีกนิดนึงอีกนิดนั่นแหละนั่นแหละแปด
ดำๆจะซ้ายไหมเออนั่นแหละ แปด
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้เลขสองอ่ะนะ
อ่ะอันนั้นเจ็ดอันนั้นเจ็ดอ่ะอันนั้นเจ็ดเราเห็นเป็นเจ็ดหรือสอง <laughs> เราเห็นเป็นเจ็ดนะ
เจ็ดเจ็ดตัวดำอะครับเจ็ดแต่ตัวตัวเล็กๆข้างๆครับมันจะตรงจุดทูบจี้เป็นเลขสอง
เหรอ
เนี่ยริมเนี่ยมันจะมีหนึ่งเก้าอยู่ป่ะ
เป็นไปได้เออ
หนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดสองโอ้หลายตัวจัง <laughs> เออเนาะเอาวันวันนั้นก็มีคนมามาชี้เราแบบนี้ท่านผู้ชมวันนี้ก็มีพี่เขาเดินผ่านมาพอดีเห็นอีกแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้เนาะ เออตรงนี้หลายจุดนะเนี่ยหลายหลายเลขเลยท่านผู้ชมมืออาจไม่นิ่งนะ มือไม่นิ่งเท่าไหร่ อืมช่วยกันตีแล้วกันเนาะ
ที่เหมือนเลยแพ้เลย
ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เลย
อืม วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดสาขาท่านผู้ชมเราสรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้เนาะตามที่เราได้เห็นเลขเนาะก็จะมีอยู่หลายๆจุดที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะมีจุดแรกเนี่ยเราเป็นการจุดธูปนะ ธูปก็คือเลขจากที่เราได้ตรงนี้เนาะก็จะมีเลขเป็น
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่นะเมื่อกี้สรุปให้ก็คือเป็นหนึ่งเจ็ดสี่แล้วกันเนาะแล้วก็มีของพี่เขาอีกคนนึงก็เป็น
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ก็เลขก็จะคู่กันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่จุดนี้นะครับเป็นเลข เจ็ดแปดนะครับแล้วก็เป็นแปดหนึ่งเจ็ดประมาณนี้นะครับเป็นสามตัว นะ
มีเลขเล็กๆที่มาสองห้านะ
ก็มีอีกตัวหนึ่งที่อองเห็นก็คือสองห้าจุดนี้เนาะแล้วมีอยู่ริมนู้นท่านผู้ชมแปดเจ็ดเมื่อกี้แปดเจ็ดเนาะพอส่องขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันเห็นเลข
สองแปดเจ็ด
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เจ็ดสองแปด เนาะเจ็ดสองแปดแต่ว่าผมเห็นที่ผมส่งตอนแรกเนี่ยก็คือเลขเป็นห หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดก็กระโดดขึ้นมาในจังหวะที่ที่เห็นเมื่อกี้เนาะเออนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคอยู่ที่วัดสาขาแห่งนี้ท่านผู้ชมเนาะกับแม่ตะเคียนพิไรรัตน์แห่งนี้นะครับก็หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคกับเราก็เป็นได้เนาะเราก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะฝากด้วยแล้วกันนะครับว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เข้าห้องน้ำปะ